ゴモラ再び。
Ultraman Fighting Evolution Rebirth ตอนที่ 6 ครับผม
本部、応答願います。ゴモラらしき怪獣が湾岸に現れました。
part นี้เราจะได้สู้กับ
でもゴモラとは少し違うようだ。
EX Gomora ครับผม เอาว่ะรอบนี้น่าจะตึงไม่เบาเลยครับผม
前のエレキングのような変化体かもしれん。油断するなよ。どんな能力を持っているかわからんからな。
คิดว่าตัวนี้น่าจะพอๆกับ EX Red King แน่นอน
隣を飛んでいたヘリが落とされました。
มาแล้ว Ultraman Cosmos
何？どうやったらゴモラが上空のヘリを落とせるんだ。
รู้สึกเหมือนว่าโกโมราตัวนี้น่าจะตัวเดียวกันกับ
きちんと説明しろ。
part ที่ 2 และ part ที่ 4 ใช่ไหม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะ เหมือนจะโดนดัดแปลงให้กลายเป็น EX คิดว่าอย่างนั้น หางแม่งก็ยาวด้วย โอ้โห แบบนี้บอกได้เลยว่างานเข้าแน่นอนนะผม อะไรจะทำอะไรหนู อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ โอ้ย ผลักไป ผลักไป ผลักไปอีก ผลักไปอีก จับ พลิกคว่ำ เปลี่ยนร่างเป็นโคโรนาครับผม อุ๊ยอุ๊ย โอเค
国防軍がゴモラへ一斉攻撃を始めるようです。
กองกำลังป้องกันประเทศของประเทศญี่ปุ่นครับผม
コスモスはこの状況でゴモラをどうするつもりだ。
โอเค มันจะยิงน้องครับผม เราต้องเข้าไปจับ แล้วก็เอาตัวไปรับแทน <laughs> อย่าให้น้องโดนยิงนะ ใส่ไปใส่ไปอีก โอเค เฮ้ย จับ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  อย่าโดนยิง พี่จะบังให้เองน้อง <laughs> คือคอสมอสมันก็แบบเกินไปอ่ะ พี่จะเมตตาไปถึงไหนเนี่ย ถึงกับเอาตัวไปบังแทนสัตว์ประหลาดเลยอ่ะ โอ้โห คือแบบใจดีเกิน โอเค เอาตัวไปบังไว้อย่างนี้ ถึงเวลา finish time แล้วทุกคน เปลี่ยนร่างเป็นร่างลูน่า และมอบพลังแผ่เมตตาให้น้องโกโมราครับผม ไอ้หนู นี่ไม่ใช่ตัวตนของแก จงสงบลง ช่วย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 เป็นยังไง คืนร่างเดิมไหม พลังแผ่เมตตาของผมเนี่ย บอกได้เลยว่าโดนไปทีหนึ่ง ยังไงก็สงบแน่นอน เรียบร้อยครับผม
ゴモラの姿が。
กลับคืนร่างเดิมแล้วไอ้หนู
怪獣を自然な姿に戻し、おとなしくさせる。
และหางก็กลับมาด้วย คราวก่อนจำได้ว่าหางขาดไปไม่ใช่เหรอ
これがコスモスの優しさか。
หางกลับมาได้ไงอะ <laughs> เรียบร้อยฮะ จบแบบสวยงาม ปรบมือดังๆครับผม ได้แรง B ไป <laughs> ด่านนี้เนี่ยไม่ได้ยากนะ ออกจะง่ายซะด้วยซ้ำนะครับผม เพียงแค่เรา ไปตอดโกโมล่า แล้วก็จับไม่ให้น้องโดนยิง ไอ้จังหวะที่มันขึ้นให้เราไปจับ เราก็เข้าไปจับแทนนะครับผม ถึงมันจะเสียเปรียบนิดนึง แต่ยังไงเราก็ มีเกรดเหลืองเพิ่มนะครับผม ถึงโดนยิงไปเกรดเหลืองก็เพิ่ม เกรดเหลืองก็เพิ่ม จนในที่สุดเกรดเหลืองเต็มแล้วก็ใช้พลังแผ่เมตตาให้น้องกลับคืนร่างเดิม แค่นี้ง่ายๆ episode นี้เคลียร์แล้วครับผม จบแล้ว โอเค เหมือนเดิม ใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กดแชร์ กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย และเจอกัน